สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมสะพานหินน้ำตกตาดชะแนนนะครับ สถานที่แห่งนี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวเลยละกันนะครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายสะพานหินตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปด้านในนะฮะ เห็น เขาโครงของน้ำตกคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวอ่านประกาศของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวครับ แล้วมองออกไปตรงจุดที่ผมขับรถยนต์เข้ามานะฮะ จะเป็นถนนลูกรัง จุดนี้ก็จะเป็น หน่วยพิทักษ์ป่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อห้ามนะฮะ ห้ามนำขวดแก้วพกพาอาวุธนะฮะในพื้นที่ของน้ำตก ตรงนี้อ๋อห้ามเข้านะฮะ แล้วเดินไปเลยดีกว่า น้ำตกตาดชะแนนแห่งนี้นะครับ ก็โอ้โหมีความน่าสนใจนะครับ ตอนแรกผมเห็นคำว่าสะพานหิน น้ำตกตาดชะแนน ก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นสะพานหิน เดี๋ยวชมพื้นที่ธรรมชาติโดยรอบนะฮะ ตรงด้านหน้าผมตรงนี้นะฮะก็จะเต็มไปด้วยแมลงนะฮะ จะเป็นผีเสื้อครับ เดี๋ยวมองไปด้านล่างของสะพานหินหน่อยนะฮะ ด้านล่างมาดูช่วงนี้ก่อนละกัน แล้วก็ มามองเส้นทางเดินนะครับ ของสะพานหินแห่งนี้ ผมมีหน้าล่ะ จึงชื่อว่าเป็นสะพานหินก็คือเหมือนกับว่าเป็นสะพานทางเดินนะครับ ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง เดี๋ยวชมความสวยงามของน้ำตกนะฮะ น้ำตกตาดชะแนน เดินลงมาตรงนี้หน่อย ให้เห็นคลื่นน้ำสีขาวนะครับ กระแสน้ำสีขาวที่ไหลตกลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาเลื่อนชมจากทางขวามือนะครับ ไปทางซ้ายมือชมน้ำตกชะแนนนะฮะที่ไหลตกลงมาแล้วก็สะพานหินนะฮะ แล้วเลื่อนมาทางซ้ายตรงนี้ ตรงจุดนี้นะฮะตามที่บอกก็จะเป็นหน่วยพิทักษ์ป่านะครับแล้วจะมีเส้นทาง สัญจรเข้าไปด้านในนี้นะครับ ก็คือจะเป็นวัดป่าชะแนนนะครับ ตาดชะแนนหรือว่าตาดชะแนนแห่งนี้นะครับ จะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ของภาคอีสานครับ เป็นหนึ่งในน้ำตกที่มีความสวยงามมาก ในฤดูฝนจะเป็นลานหินทรายกว้างกว่า 100 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วย เป็นลานหินทรายนะครับ กว้าง 100 เมตร ตรงนี้นะครับ แล้วมองทะลุตรงไปข้างหน้านะฮะ ต้นน้ำสายน้ำที่ไหลมาแล้วก็มาตกลงตรงจุดนี้นะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวครับ เป็นผืนป่าที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสานเหนือครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาเดินผ่านสะพานหินแห่งนี้นะครับ หรือจุดแห่งนี้จะเป็นจุดลำห้วย จนกลายเป็นน้ำตกลอดใต้สะพานหินธรรมชาตินะครับ น้ำตกที่ลอดใต้หินแห่งนี้นะฮะ ลอดใต้สะพานหินแห่งนี้ ยังไงผมก็ เดินมาแล้วก็เดี๋ยวจะเดินให้ไปสุดฝั่งทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็พาชมน้ำตกนะฮะ ตรงด้านข้างต่อไปเรื่อยๆนะฮะ จะได้มองน้ำตกหลายๆมุมนะครับ แต่ว่าเวลาเดินก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย แล้วก็ชมแอ่งน้ำนะฮะ แอ่งน้ำตรงจุดนี้ ก็จะเป็นแอ่งน้ำวงกลมนะฮะ หลายจุด วงกลมวงรีนะฮะ หลายจุดเลย แล้วเดินไปอีกหน่อยนึงแต่ว่าจะต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ ดูตรงจุดนี้หน่อยฮะ เป็นคลื่นน้ำตกสีขาวที่ไหลลงมากระแทกก้อนหินขนาดใหญ่นะฮะ ซูมเข้ามาแล้วนะฮะ ซูมเข้ามาแล้วก็ซูมออกด้วย ชมพื้นที่ธรรมชาตินะครับต้นไม้สีเขียวนะครับ ถือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ยังไงเดินมาแล้วก็จะต้องเดินมาให้สุดทางหน่อยนะฮะ มาชมอีกฝั่งหนึ่งฮะโอ้จุดนี้ก็จะเห็นก้อนหินขนาดใหญ่จำนวนมากนะครับ ที่วางทับซ้อนกันอยู่ครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นน้ำที่ขังนิ่งนะฮะในแอ่งตรงจุดนี้ เดี๋ยวชมธรรมชาติด้วยครับ ชมธรรมชาติต้นไม้ที่ดูอุดมสมบูรณ์นะฮะในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวแห่งนี้ เดินแล้วก็หันหลังกลับมามองน้ำตก มองจากมุมนี้บ้าง เดินชมก้อนหินขนาดใหญ่ตรง จุดนี้บ้างอ๋อ หลังจากน้ำตกที่ไหล ตกผ่านด้านล่างของสะพานหินแห่งนี้แล้วก็จะไหลออกตรงจุดนี้นะฮะ ไหลออกตรงจุดนี้แล้วก็เลื่อนไปนะฮะ ไหลเลื่อนไปทางด้านนี้นะฮะ โซนนี้ก็ดูสวยงามนะครับ ตอนนี้แสงแดดส่องมาละผมพามาเที่ยวในช่วงฤดูฝนนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ทางเดินสัญจรนะฮะเป็นดินลูกรังนะฮะ โอเคสุดทางละแล้วเดี๋ยวผมจะพาหมุนตัวหันหลังนะฮะ ก็ชมธรรมชาตินะฮะ คลื่นน้ำไหลต้นไม้สีเขียวนะฮะ มอง สะพานหินณจุดนี้ มองตรงไปตรงจุดที่ผมเดินเข้ามาหน่อย นะฮะตรงจุดที่ผมเดินเข้ามา แล้วผมก็เดินมาถึงตรงจุดนี้ได้ มองน้ำตก ตรงทางด้านนี้หน่อยชมความสวยงามนะฮะ ก็ถือว่าแบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะ สะพานหินตรงที่ผมยืนอยู่และเดินอยู่กับ น้ำตกที่ผม กำลังจ้องมองอยู่ตรงนี้ สำหรับวันนี้ผมขอพารีวิวสะพานหิน น้ำตกตาดชะแนนเพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับวันนี้ผมขอพาท่องเที่ยวรีวิวยังสะพานหินน้ำตกตาดชะแนนที่ตั้งอยู่ใน พื้นที่ของตำบลบ้านต้องอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงทุกท่านก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็เข้ามากดกระดิ่งด้วย แล้วทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ